สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่2นะครับของภาคเรียนที่2เนาะซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนะครับถ้าเกิดนักเรียนจำได้นะครับ เราเรียนเรื่องของการเปลี่ยนสถานะนะครับของสสารไปนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้นะครับ ทีนี้เรามาทบทวนการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารที่เราเรียนเป็นสัปดาห์ที่แล้วกันนะครับ ของแข็งนะครับอนุภาคอยู่ชิดติดกันแน่นมากนะครับ สามารถเปลี่ยนสถานะเป็นอะไรได้บ้าง ตัวอย่างในที่นี้คือน้ำนะครับ เมื่อเพิ่มความร้อนนะครับ ของแข็งจะถูกการหลอมเหลวนะครับ กลายเป็นของเหลวนะครับ ซึ่งของเหลวเมื่อเพิ่มความร้อนก็จะกลายเป็นการกลายเป็นไอนะครับ กลายเป็นแก๊สนั่นเอง นะฮะกับการนะครับ ถ้าเกิดว่าแก๊สนะครับลดความร้อนจะเกิดการควบแน่นกลายเป็นของเหลวและนะครับของเหลวลดความร้อนจะเกิดการแข็งตัวกลับกลายเป็นของแข็งเช่นเดิมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อของแข็งเพิ่มความร้อนนะครับ กลายเป็นการระเหิดเป็นแก๊สทันทีเลยนะครับ เปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นแก๊สโดยที่ไม่ผ่านของเหลวเราเรียกว่าการระเหิดเมื่อมีการเพิ่มความร้อน ส่วนถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้แก๊สกลับกลายเป็นของแข็งทันทีโดยที่ไม่ผ่านของเหลวนะครับ ก็ลดความร้อนนะครับ จะกลายเป็นการ ระเหิดกลับนะครับ และในวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อที่2นะครับของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นั่นก็คือเรื่องของการละลายของสารนะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะครับ ตั้งแต่หน้าที่ 15 เป็นต้นไปนะครับ การละลายของสารในน้ำนะครับ มีอะไรได้บ้าง ซึ่งแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมด 3 แบบนะครับ การละลายของสารในน้ำนะครับ ก็คือการนำสารมาผสมกันนะครับกับน้ำแล้วก็สารชนิดนั้นเนี่ยเมื่อผสมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ จะกลายเป็น เนื้อเดียวกัน ก็คือมองเห็นเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ กับน้ำได้ทั่วทุกส่วนเลย เช่นนะครับ อันแรกนะครับ สารที่สามารถละลายในน้ำได้นะครับ เช่นเกลือแกง หมายความว่าของแข็งสามารถละลายในน้ำได้นะครับ เกลือแกงพอบวกน้ำนะครับปุ๊บกลายเป็นน้ำเกลือนะครับ ซึ่งเป็นสารละลายนะครับ ก็คือมีสารสองชนิดขึ้นไปมารวมกัน แล้วมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ อันแรกอันนี้คือของแข็งบวกกับของเหลว ต่อไปครับ สารที่ไม่ละลายในน้ำได้นะครับ เช่นดินและทรายนะครับ บวกกับน้ำนะครับ กลายเป็นน้ำบวกดินทรายนะครับ อันนี้ไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ถือว่าไม่เป็นสารละลายนะครับ แบบที่2นะครับนั่นก็คือการละลายนะครับในน้ำของสารนะครับ ที่อยู่ในสถานะที่เป็นของเหลวนะครับ สารที่อยู่ในสถานะของเหลวบางชนิดนั้นนะสามารถละลายในน้ำได้นะครับ เช่นแอลกอฮอล์หรือว่าจะเป็นน้ำหวานเฮลูบอยก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเอาผสมกับน้ำแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ถ้าอย่างตัวอย่างนะครับก็เป็นแอลกอฮอล์ล้างแผลผสมกับน้ำนะครับ เมื่อผสมเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยของเหลวนะครับจะเป็นเหมือนน้ำเลยเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมีสีฟ้านะครับเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสารที่อยู่ในสถานะนะครับของเหลวบางชนิดไม่ละลายน้ำนะครับก็เช่นน้ำมันพืชนะครับไม่สามารถมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันได้นะครับก็คือไม่ละลายน้ำนะครับตัวอย่างที่3ครับก็คือการละลายของสารนะครับที่อยู่ในสถานะแก๊สนะครับว่าแก๊สเนี่ยสามารถละลายน้ำได้หรือไม่นะครับยกตัวอย่างนะครับก็คือสารที่อยู่ในสถานะแก๊สนะครับสามารถละลายน้ำได้นะครับเช่นแก๊สออกซิเจนนะครับและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแก๊สออกซิเจนละลายอยู่ในน้ำได้ทำให้ปลาเนี่ยครับนะมีอากาศนะครับที่ใช้ในการหายใจนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในน้ำเนี่ย ปลาจะไม่สามารถแลกเปลี่ยนแก๊สได้นะครับทำให้ปลาเนี่ยไม่สามารถหายใจได้นะครับดังนั้นเนี่ยในน้ำจะมีแก๊สออกซิเจนอยู่นะครับทำให้อวัยวะที่เป็นเหงือกเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับเข้าสู่ร่างกายของปลาได้นะครับทีนี้ครับในหน้าที่ 20 ครับให้นักเรียนเปิดดูตามนะครับการละลายของสารนะเนี่ยครับทำให้เกิดเป็นสารละลายได้เนี่ยที่เป็นสารเนื้อเดียวกันเนี่ยนะครับนะมันมักจะมีองค์ประกอบด้วยทั้งหมด2ส่วนนะครับนั่นก็คือตัวทำละลายกับตัวละลายนั่นเองซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วนะครับตัวทำละลายเนี่ยจะมีปริมาณที่มากกว่าตัวละลายเสมอนะครับเช่นในตัวอย่างนะครับการทำเป็นน้ำเกลือนะครับน้ำคือตัวทำละลายเกลือคือตัวละลายเพราะถ้าเกิดเราใส่นะครับเกลือลงไปในน้ำปุ๊บเกลือจะถูกน้ำนะครับละลายกลายเป็นเนื้อเดียวกันได้เป็นน้ำเกลือดังนั้นเนี่ยในสารละลายนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะต้องมีตัวทำละลายและตัวถูกละลายเสมอเช่นถ้าเกิดว่ามองภาพน้ำเกลือไม่ออก นึกถึงน้ำหวานเฮลูบอยก็ได้นะครับปกติแล้วเรากินน้ำหวานเฮลูบอยเนี่ยต้องผสมน้ำใช่ไหมครับเนาะทีนี้เราของเหลวนะครับที่เป็น เฮลูบอยเข้มข้นเนี่ยผสมกับน้ำนะครับแล้วก็คนเข้าด้วยกันเนี่ยตัวน้ำเปล่าที่อยู่ในแก้วนะครับที่เราทำการจะดื่มเนี่ยทำให้เฮลูบอยนะครับละลายนะครับเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือจะเป็นตัวอย่างที่ออกซิเจนอยู่ในน้ำนะครับออกซิเจนเป็นตัวละลายส่วนน้ำเป็นตัวทำละลายนะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิดีโอกันนะครับการละลายในน้ำนะครับของสารนะครับซึ่งการละลายในน้ำของสารเนี่ยที่อยู่ในสถานะของแข็งนะครับเช่นอะไรบ้างนะครับที่ได้ยกตัวอย่างไปแล้วนั่นก็คือเกลือผสมกับน้ำปุ๊บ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 ได้เป็นนะครับคนไปคนมาได้เป็นน้ำอะไรครับ น้ำเกลือนะครับเพราะเกลือละลายน้ำได้นะครับได้เป็นน้ำเกลือเนาะ ต่อไปครับ การละลายนะครับในน้ำของสารนะครับที่อยู่ในสถานะที่เป็นของเหลวนะครับเช่นแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์ล้างแผลหยดลงไปในน้ำปุ๊บ นะครับเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยแอลกอฮอล์นะครับเมื่อทำการคนเรียบร้อยแล้วเนี่ยแอลกอฮอล์มันก็จะละลายนะครับกลายเป็น สีเดียวกับน้ำนะครับ และตัวอย่างที่3นะครับนั่นก็คือการละลายของสารนะครับ ในสถานะแก๊สนะครับนั่นก็คือน้ำนะครับ แล้วก็แก๊สออกซิเจนนะครับเช่นน้ำออกซิเจนอยู่ในน้ำนะครับปลาก็จะมีการหายใจได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเกลือ แอลกอฮอล์แก๊สออกซิเจนนะครับสามารถละลายในน้ำได้นะครับทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะครับซึ่งแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ป .5 เล่ม 2 หน้าที่ 9 นะครับมาทำพร้อมกันเนาะข้อที่1ครับให้นักเรียนขีดถูกในวงกลมนะครับหน้าข้อที่เป็นสารละลายนะครับแน่นอนครับว่ามันต้องมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันเนาะแล้วก็ละลายในน้ำได้นะครับน้ำเชื่อมนะครับเป็นสารละลายนะครับเพราะว่ามองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะครับมีอะไรอีกยาผลไม้ไม่ใช่นะครับพริกเกลือไม่ใช่นะครับน้ำส้มสายชูมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันใช่นะครับน้ำปลาใช่นะครับน้ำเกลือใช่ทองแดงไม่ใช่นะครับทองแดงไม่ได้เกิดมาจาก ส่วนผสมของโลหะส่วนนี้ขึ้นไปนะครับทองแดงเป็นแค่ทองแดงเป็นธาตุเดี่ยวๆเพียวๆเลยนะครับไม่ใช่สารละลาย ต่อไปครับเฉาก๊วยนมสดนะครับไม่ใช่นะครับข้าวต้มไม่ใช่นะครับน้ำอัดลมมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันใช่ครับทองเหลืองนะครับใช่นะครับเพราะทองเหลืองเนี่ยเกิดมาจากโลหะผสมนะครับระหว่างทองแดงกับสังกะสีนะครับมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แอลกอฮอล์ล้างแผลใช่นะครับผสมกับน้ำนั่นเองข้อที่2ครับชาเขียวนมไข่มุกประกอบไปด้วยผงชาน้ำตาลทรายน้ำเชื่อมนมน้ำเปล่าและไข่มุกนะครับ จำแนกส่วนประกอบของชาไข่มุก โดยใช้ความรู้นะครับเรื่องสารละลายอะไรได้บ้างสารละลายที่นี้คือน้ำเชื่อมถูกต้องครับเพราะว่าเกิดมาจากน้ำตาลกับน้ำนะครับตัวละลายที่นี้คือน้ำเปล่านะครับตัวละลายอะไรบ้างละลายนะครับใน แก้วนี้นะครับสารที่ไม่ละลายคือไข่มุกนะครับตัวที่ละลายใบ้ให้อย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คืออะไรครับน้ำตาลทราย ถูกต้องยังมีอีกนะครับนักเรียนลองดูจากข้อความด้านบนตรงนี้ นะครับข้อที่3ครับหากนักเรียนเล่นกีฬากลางแจ้งนะครับแล้วก็หายน้ำนักเรียนจะนำสิ่งใดมาละลายในน้ำดื่มนะครับระหว่างน้ำหวานเข้มข้นกับเกลือแร่นะครับนักเรียนสามารถเลือกตอบได้เลยทั้งคู่นะครับ จะเป็นน้ำหวานเข้มข้นก็ได้หรือว่าจะเป็นน้ำเกลือแร่ก็ได้นะครับหรือใครจะตอบอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะตอบ2อย่างก็ได้นะครับเช่นถ้าเกิดใครบอกว่า น้ำหวานเข้มข้นเพราะว่าเมื่อดื่มแล้วจะทำให้ร่างกายนะครับนะสดชื่นนะครับเป็นการเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายที่สูญเสียไปหรือใครจะบอกว่า ดื่มเกลือแร่นะครับเพราะว่า เวลาเหงื่อขับออกมาเนี่ยจะมีเกลือแร่ออกมาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการดื่มเกลือแร่จะเป็นการช่วยเติมนะครับเกลือแร่ให้กับร่างกายเข้าไปที่สูญเสียจากเหงื่อนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับให้เลือกตอบหรือว่าจะตอบทั้งคู่ก็ได้นะครับถัดไปครับแบบฝึกหัดหน้าที่10นะครับข้อแรกเนี่ยเฉลยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนข้อที่2เนี่ยให้นักเรียนทำเองนะครับข้อที่1เนี่ยให้นักเรียนขีดถูกนะครับหน้าข้อนะครับที่มีเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะครับแก้วแตกเป็นชิ้นเล็กครับเปลี่ยนแล้วนะครับแก้วแตกเป็นชิ้นเล็กเปลี่ยนแปลงสถานะไหมครับแก้วแตกเป็นชิ้นเล็กแก้วแตกแก้วก็เป็นของแข็งแตกไปแล้วก็เป็นของแข็งนะไม่ใช่นะครับน้ำส้มสายชูละลายในน้ำนะครับก็เป็นคงเหมือนเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะนะครับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารในที่นี้ต้องเป็นของแข็งของเหลวแก๊สอย่างนี้เป็นต้นนะครับน้ำแข็งแห้งกลายเป็นไอนี่ใช่นะครับ ลูกเหม็นที่วางทิ้งไว้มีขนาดเล็กลงอันนี้ใช่นะครับเป็นการระเหิดเนาะ กระดาษทิชชู่ตัดเป็นชิ้นเล็กก็ยังคงเป็นของแข็งเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่นะครับไอศครีมละลายนะครับกลายเป็นน้ำหวานนะครับก็เป็นการหลอมเหลวนะครับถูกต้องนะครับ ปลาถูกทอดจนสุกก็กลายเป็นของแข็งเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่นะครับไม้ถูกเผาจนกลายเป็นถ่านนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนสถานะนะครับก็ยังคงเป็นของแข็งเหมือนเดิมถัดมาครับเนื้อเทียนนะครับถูกหลอมในหม้อนะครับอันนี้เป็นการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวใช่นะครับ ถัดไปนะครับสุดท้ายน้ำในแม่น้ำนะครับกลายเป็นน้ำแข็งในฤดูหนาวนี่เป็นการเปลี่ยนสถานะของสารนะครับถูกต้องทีนี้ข้อที่2นะครับให้เรียนเลือกคำตอบนะครับจากในกรอบสีเขียวนี้ลงมาตอบนะครับให้ถูกต้องนะ ซึ่งถ้าเกิดเรียนเอามาตอบแล้วนักเรียนขีดแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่หลงลืมนะครับเพราะว่าใน1ช่องนะครับใน1ช่องคำตอบจะไม่ซ้ำกันนะครับซึ่งเฉลยมานะครับให้แล้วนักเรียนบางส่วนนะครับว่าของแข็งเมื่อเราเพิ่มความร้อนปุ๊บเนี่ยกลายเป็นของเหลวเนี่ยเรียกว่าการหลอมเหลวส่วนถ้าเกิดของแข็งเพิ่มความร้อนนะครับกลายเป็นแก๊สเนี่ยเรียกว่าการระเหิดนะครับ และถ้าเกิดของเหลว ลดความร้อนกลายเป็นของแข็งนะครับจะเรียกว่าอะไร นะครับให้นักเรียนเลือกนะครับเลือกมาตอบแล้วก็ขีดด้วยนะครับขีดค่าเอาไปนะครับซึ่งแบบฝึกหัดอันนี้นะครับนักเรียนอย่าลืมทำนะครับแบบฝึกหัดที่2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด4หน้านะครับรวมถึงอาทิตย์นี้ด้วยนะครับนั่นก็คือหน้าที่4หน้าที่5และในวันนี้นะครับก็คือหน้าที่9และก็10นะครับดังนั้นเนี่ยจะมีแบบฝึกหัด4หน้าคือหน้าที่4หน้าที่5หน้าที่9และหน้าที่10นะครับซึ่งนักเรียนต้องเตรียมแบบฝึกหัดนะครับนำมาส่งในวันอาทิตย์ที่14นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ